ปึ๊บ
อันนี้กลับได้ปะเนี่ย
ไม่กลับไม่กลับ
ไม่กลับได้แล้วนะ
ไม่กลับได้แล้วเมื่อกี้หลอกเมื่อกี้หลอก
เมื่อกี้หลอกเมื่อกี้หลอกสวัสดีครับผมวันนี้พบกับเช็คไดชัยเด็กนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึง set up set up set up ของกระผมเองหลังจากล่าสุดคลิปไปญี่ปุ่น
เป็นไงครับ
ก็คลิปผมจบไปเรียบร้อยเปิดคลิปพี่เพชรต่อไปไง
โอ้โห
ช็อกขำขำท้องแข็ง
ฮะ คนตัดก็ขำ
คนคนตัดก็จะช็อกให้ได้ลืมไปมีช็อตนี้ขำกากเลยนี่นี่หัวบวมโดนตบ ครับพูดถึง setup กันวันนี้เราจะมาบอก setup ว่าผมใช้แผ่นอะไรล้ออะไรไซส์แบบไหนนะครับเริ่มที่ แผ่น dreg แผ่น dreg อ่านออกไหมอ่านออกไหม ต้องเอียงตามด้วยใช่ไหม
อ่านว่าอะไรอ่ะ
ชัย
อ่า
ธวัชชัยเอ
โอเค
อทำไมเอียงตามนี่อ่านไม่ออกนะเนี่ย
ใช่ ใช้อะไร
แปดจุดหนึ่งสองห้า
อื
มีแค่ไซส์นี้นะครับเพราะว่าผมเล่นไซส์นี้
ม
ไม่มี แปดจุดศูนย์ ไม่มี แปดจุดสองห้า เพราะว่า แปดศูนย์ แปดสองห้า แปดจุดห้า เป็นลายอื่นไม่ใช่ลายนี้ ถ้าคนจะซื้อลายนี้ ก็ต้อง แปดจุดหนึ่งสองห้า เท่านั้น แผ่นมีเสร็จแผ่นมีเสร็จ grip tape ต้องตาม grip tape ต้องตาม บากิฟดิโธ
เหมือนเสื้อเลยวะเนี่ยยอดเสื้อเลยวะเนี่ย
โอ้พูดถึงเสื้อบากิฟเหมือนกันครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ช่วงนี้ลูกยางเริ่มเข้าที่แล้ว
<laughs>
ช่วงนี้ลูกยางครับ
เพิ่งเปลี่ยนไงเพิ่งเปลี่ยน grip tape เสร็จแล้วก็มา เรามาล้อดีกว่าล้อล้อ Spitfire Spitfire
ลายลายไปไหนหมดอ่ะ
ปกติผม มันมันหายไปหมดแล้ว
อุ้ย
อะไร
ล้อจุ้ง
ล้อดุ้ง ห้าสิบสามแต่ปกติเล่นห้าสิบสี่เพราะว่าห้าสิบสามเอ้ย เออใช่เล่นห้าสิบสี่เพราะห้าสิบสี่หมดเลยเล่นห้าสิบสาม
ของมึงจริงไหมเนี่ย
ของผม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 แล้วก็ลูกปืน
<laughs> ล้อทรงอะไรเนี่ย
คลาสสิก
ชอบเล่นทรงคลาสสิกเหรอ
ใช่ส่วนตัวเป็นคนชอบเล่นคลาสสิกเพราะเป็นคนคลาสสิกเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรวะ <laughs> ลูกปืนนี่สวิตช์บนสวิตช์บนบนสวิตช์กล่องขาวกล่องขาวบนสวิตช์ป่าวะ
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวมึงต้องหารูปขึ้นแล้วแหละ
เออสักอย่างแหละ
หารูปขึ้นแล้วเดี๋ยวขึ้นนะให้ตรงนี้ตรงนี้
ไปถนัดชี้ซะด้วยไปหาอีกทีนี้ตอนแรกก็จะไม่ติดหรอก อันนี้ดีกว่ามามาต่อด้วย truck truck Independent หนึ่งสี่เก้า หนึ่งสี่เก้า
อืม มันพอดีกับแผ่นไหม
จริงๆมันไม่ได้พอดีหรอกเพราะว่ามันเป็น truck ของ แปดจุดสองห้า แต่ว่าด้วยความถนัดส่วนตัวเล่นชอบเล่น truck กว้างกว่าก็เลยต้องเล่นหนึ่งสี่เก้าเพราะมันเล็งห้าสิบง่ายเล็งอะไรง่ายกว่า
อืม
แต่ถ้าแบบคนคนเล่นทั่วไปก็ตามไซส์ดีกว่าครับหรือว่าถ้าถนัดแบบนี้ก็เล่นแบบนี้ไป ลูกยาง ลูกยาง adapt adapt หิวกาแฟเหรอ
อันดับ อันดับอะไรอ่ะ
adapt เป็นไอ้นี่ไง ลูกยางโบนไง ปกติมันจะเป็นลูกยางเดิมอินดี้ไง
อ๋อ อันนี้คือแต่งสองอันเลยปะ
แต่งสองอัน
ล่างบน
ล่างบนบนล่าง ซื้อเลขอะไรดี
ไอ้แปดแปดคูณแปดแปดอะไรอ่ะ
นี่มีนี่ด้วย เขาเรียกอะไรนะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรวะ
เลเซอร์แพด
เลเซอร์เหรอ
ไม่รู้กูมั่ว
สักอย่าง
อย่างรองเท้าอะ
อย่างรองทักเพื่อให้มันสูงขึ้น พอเล่นเตี้ยไม่ถนัด
ไหนดูดิวางระวังคว่ำลงให้สูงไหม โอ้ยเชี่ยก็สูงอะ
ใช่เปล่า ใช่เปล่าวะ
สูง สูงจัด
ใช่แหละ หมดยัง หมดแล้ว grip tape ล้อลูกปืนแผ่น น็อตน็อต ดี ไอ วาย น็อตช็อปน็อตช็อปเด็กช็อปเด็กช็อปเด็กช็อป
อืม เป็นหกหกเหลี่ยมหรือว่าเป็นหัวหมุนเอ้ยหัวหกหกเหลี่ยมหรือว่าหัวแฉก
หัวหมุน <laughs> หัวหมุนแต่เช้าเลยเหรอ
เออกูงงเลย
โอเค
เป็นหกแฉกนะฮะ แล้วมีแบบแบบแบบไขควงปะ
ไม่มีไขควงไขควงไขควงมีไหมไขควงอ่ะ
ไม่มีไม่มี
ไม่ได้ใช้เหรอ
ไม่ใช้เปลี่ยนแล้วไขควงไขยากอะ
หมดยังวะหมดแล้ว หมดแล้ว
หมดแล้ว
พี่เพชรดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูของพี่เพชรว่าพี่เพชรมีอะไรบ้าง
ได้จัดไป
จัดไป
เอาเลยเหรอ ย้อนแสงไปเนี่ยไม่เป็นไร
ไม่ย้อน อุ๊ยอะไรอะ เกือบพุ่ง
มาครับผมกับเพชรพัฒน์นะครับวันนี้ก็ set up เหมือนของชัย ก็เป็นเอ่อโรตีสายไหมอร่อยมาก
โรตีสายไหมอร่อยมาก
เอ้ยอะไรอะ
ครับ แผ่นก็เป็นแผ่นเด็กนะครับแต่นี้เป็นแผ่นทีม
ใส่อะไร
ก็คือไซส์ แปดจุดสองห้า เป็นแผ่นทีมแผ่นทีมมีไซส์อะไรบ้าง
แปดจุดสองห้ากับ แปดจุดห้า
ที่เป็นลายทีมใช่ปะ
ใช่
แล้วแผ่นแปดอ่ะ
แปดจุดศูนย์เป็นลายโปรแบงค์
อ๋อเป็นลายพี่แบงค์
อ่า
อันนี้ก็เป็น แปดจุดสองห้า นะครับเป็นลายทีม
grip tape อะไรเนี่ย
เทปไอ เปปเปอร์
เปปเปอร์
ร้านโรตีครับเดี๋ยวขึ้นมาตรงนี้
ขยันขึ้นซะด้วย
โรตีเปปเปอร์ครับซื้อมาจากร้านโรตี
<laughs> ตีมือแตกเลย
แล้วก็
เอ้ยต่อไปเดี๋ยวก็ไม่ต้องซื้อแล้ว grip tape อะ
อะไรนะ
ต่อไปเดี๋ยวก็ไม่ต้องซื้อแล้ว
เน้นลั่น น็อตก็ ช็อตตี้ครับเป็นน็อตน็อตหกเหลี่ยม แต่เป็นแบบสั้นมันแบนๆอ่ะมันไม่ได้มันไม่ได้ใหญ่เหมือนน็อต
เอ
อื่น
เจ็ดทับแปด
เจ็ดทับแปดครับ
แหละเพราะว่าผมใช้หนึ่งนิ้วไง
อ๋อ
เพราะว่ามันต้องใส่ยางรองทัก
ร้านเดิมครับโรตีครับ ทักครับ
ครับ
อัสโลทักเอ้ยไม่ใช่นี่มันเอ็ดทักนะฮะ
อัสโลทัก
อัสโลทัก
อ๋อ โอ้
เอ็ดทักครับใช้สี่สี่ ใช่ปะวะ
อ่าแผ่นตัวเองจริงไหมเนี่ย
ใช่ครับใช้สี่สี่ ล้อก็สปีดไฟครับห้าสิบแปด
หรอ ลายไปไหนหมดเนี่ย
ลายอยู่ข้างใน
หมดแล้วลายหายไปหมดแล้ว
ลูกปืนก็
ไก่ทอดหาดใหญ่อร่อย
ลูกปืนก็ไก่ทอดหัดอะไร
เฮ้ยอะไรอะไอ้มุกเขิมนี่หว่า
ลูกปืนของ ของของพี่พลอยเขาเรียกลูกปืนอะไร
เป็นวิ่งแล้ว
ลูกปืนเซรามิกครับ
เซรามิกเยโตของเทพ
ลูกปืนเซรามิก อันนี้คือถ่ายไปนี่คือแบบหูหลับตับไหมนะ
ทำไม
อันนี้แหวนพ่อให้มาครับ อันนี้สร้อยพ่อให้มา
มีอะไรอีกไหม
องค์นี้เลยไม่ได้พูดไม่ได้จะคุย
ยังไงเดี๋ยวพูด
จำไม่ได้ พุทธคุณล้วน จัดถึงไหนแล้วเนี่ย วัน
ลูกยางลูกยางเดิมมะลูกยางเดิมมะ
ลูกยางเดิมถอดแหวนครับ
ทำไมต้องถอดแหวน
เพราะแหวนเอามาใส่ที่นิ้วเฮ้ยอะไรวะน่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ ตายตายตายตับแตกตายหมวกอะไรเนี่ย
เพราะ หมวกหมวกไอ้อะไรวะ
บอสตันเหรอ
อะไรไม่รู้เนี่ยเบอร์ตันเบอร์เอ
ใช่ป่าวะ เบอร์ตัน
อ
เบอร์ตันช่วงนี้เข้าหน้าหนาวเนาะ
สาม ใช่สามร้อยห้าสิบบาทหน้าหนาวทั้งหัวแฉะทุกวันเลย สามร้อยห้าสิบบาทร้านในจีมือสองครับเดี๋ยวขึ้นไปตรงนี้
อืมเอ้ยผมไม่รู้
เออ
ผมไม่รู้
เอา
<laughs> จะขึ้นไม่ได้
เอา
เสื้อข้ามไปเนาะไม่ต้องพูดถึงหรอก
โอ้โหเสื้อออกจะเด่นชัดขนาดนี้
อืมข้ามไปเถอะ
ทิเบตครับ
ฮะอะไรอะ โดนละโดนละโดนละ
โลชแนลครับเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้
อุ้ยขยันขึ้น
ตรงนี้ตรงนี้
<laughs> ขยันขึ้นซะด้วยสามอันแล้วนะ
ขึ้นทั้งตัว
<laughs> กางเกงอะไรอะ
ไป กางเกงอ่ะ กางเกงก็นี่ครับ บล็อกโคลีเข้ามาแบบพร้อมกับกระเป๋า
นะ
เดี๋ยวขึ้นไว้ตรงนี้เดี๋ยวขึ้นไว้ตรงนี้ <laughs> มึงถามเยอะใช่ไหมกูให้มึงขึ้นเรื่อยๆ
<laughs> ซ้ายขวา
อะไรวะ
แดงๆไหนแดง
ข้อมืออ๋ออันนี้ ปีชง
ๆร้านไหนอีกอะ
อันนี้ปีชงครับอะไรนะ
ขึ้นไหน
มีขึ้นขึ้นไหน
ขึ้นไหนอะ
ปีชงนะเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นวัดให้ตรงนี้เหลี่ยมนี้เหลี่ยมนี้เหลี่ยมนี้
<laughs> บอกด้วยวัดไหน
เอ่อวัดวัดนี้วัดนี้ไปทำกับแม่แล้วเขาให้มาอันนี้ ได้มาสองเส้นเขาบอกแก้ปีชง
แก้ปีชงแล้วปีเนี้ยชงไหม
ก็ชงหนักเลยนี่ ตัดผมร้านไหนโอ้โห อันนี้ก็ตัดผมโดยช่าง ร้านอะไรวะฟังสตูดิโอครับ
เย็ดโด
เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้ ขึ้นตรงนี้เดี๋ยวขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้เดี๋ยวขึ้นไปตรงนี้สเก็ตสเก็ตรู้ประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์
ส่ง ที่เหลือ
ที่เหลือชีวิตกูล้วนๆเลย ไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า อ่ะ
แจรถอ่ะกุญแจรถอ่ะ
กุญแจรถอันนี้ก็ซื้อศูนย์ซูซูกิอยู่ที่ ที่พิษณุโลกครับเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ครับแปดสิบเอ็ดออโต้อยู่ตรงนี้
โอ้โห
ออกมาอาทิตย์แรกเลยไงอาทิตย์แรกอาทิตย์แรกที่ออกมา
เอาชุดแรกเจ็ดเฟรมนะครับ
พอไหม
ไปเราไปดูกัน
มันจะขึ้นไม่หยุดเลยนะทีเนี้ย ไปทรงเก่งซะแล้ว ใครเขาเล่นเทคเดียวกัน โอ
หยิบมาจากท้องพ่อท้องแม่ท่านี้นี่เก่งก็ได้คุยซะแล้ว
้ ถ่ายยัง
ถ่ายแล้วหน้าไปแล้ว
ครับ ฮะ
หน้าไปแล้วเนี่ยเอาหน้าแบบเมื่อกี้ดีกว่าเราแบบดึงเราแบบดึงทรงเท่บ้างสามสองหนึ่ง
เพื่อ
เพื่อเพื่อเพื่อถ้าพุ่งใช่
ออกออกแรงเชียว ก็ครับก็นี่เป็น set up ระหว่างผมกับพี่เพชรพี่พี่เพชรถูกแล้ว จะลิ้นพันให้ได้
ติดกูมาแล้วไง
อะไรนะ
ติดกูแล้วไง
เรียบร้อยแล้ว ก็ พูดอะไรดี <laughs> เมื่อกี้ยังคิดออกอยู่เลย
<laughs>
ก็ประมาณนี้ครับ ก็มีคลิปเล่นสเก็ตนิดๆหน่อยๆ ให้แบบน้องๆเยี่ยมชมกันนะครับ ไม่อยากจะโม้นะ จริงๆเล่นแค่ take เดียว พี่เพชรนะ
แต่
ไม่ใช่ผม
เสื้อเสื้อชุ่มไปเลยนะ
มันซ้อมก่อนไง
อ๋อ
มันซ้อมก่อน มันซ้อมก่อน แล้วเราแบบเราซ้อมก่อนเสร็จใช่ไหมพอเราเริ่มเหนื่อยปุ๊บ โอเค มันใกล้เวลาพักแล้วไง เราก็โอเคมาถ่ายนิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวหาว่าฟงอย่างเดียว ฟงอย่างเดียวแบบ
คงซะเยอะเลย
เดี๋ยวแบบเด็กๆก็แบบพี่แม่งไม่เล่นเลยหมดแต่ฟงไม่ดูแล้วอะไรอย่างนี้อีกอ่ะเราก็ต้องแบบมีบ้างนิดหน่อย
อ๋อ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ คลิปหน้าเป็นอะไรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
ใครอยากได้แผ่นใครอยากได้แผ่นที่ไหนดี อยากได้แผ่นอยากได้อุปกรณ์สเก็ต
ยังจริงพูดไม่จบเลย อยากได้อุปกรณ์สเก็ตเดี๋ยวจะเอาอีกแล้วทะลึ่งอีกแล้ว
เออ
นี่เด็กชอบเดี๋ยวขึ้นไว้ให้
จัด จัดไป
ทะลึ่งจริงๆ
<laughs>
ก็ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่ง ด้วยนะครับทุกคนคลิปหน้าเป็นอะไร เดี๋ยวมาติดตามดูกันครับ ก็เจอกันครับ บ๊ายบาย เฮ้อะไรเนี่ย